สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับผมก็คือเขาเรียกว่า external hard disk นะครับผมก็คือถามว่า external hard disk ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องเปล่านะครับผมสั่งมานะครับถามว่าสั่งมาใช้กับอะไรนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่านะครับเพื่อนสมาชิกถ้ามีโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าเวลาเราเอาโน้ตบุ๊กไปซ่อมนะครับเวลาเครื่องมันมีปัญหาเครื่องอืดเครื่องช้านะครับแล้วช่างแจ้งมาว่าฮาร์ดดิสก์เสียนะครับฮาร์ดดิสก์เป็น bad sector หรือฮาร์ดดิสก์มัน delay นะครับผมช่างบอกให้เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์พวกนี้นะครับที่เราเปลี่ยนมาเนี่ย ก็คือมันใช้งานไม่ได้ก็คือมันไม่สามารถใช้กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับหรือลง Windows ได้เพราะว่านะครับผมที่มันเป็น bad sector ก็คือจานนะครับพวกนี้นะครับจานหมุนนะครับผมมันเป็นรอยนะครับก็คือเข็มอ่านเนี่ยมันอ่านค่าไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถามว่าถ้าเปลี่ยนตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ไหมนะครับผมตัวนี้นะครับผมมันสามารถใช้เก็บข้อมูลได้นะครับผมก็ใช้อยู่เนาะเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ยังไม่รู้นะที่ทิ้งมันไปนะครับเสียดายนะครับผม นะฮะก่อนอื่นเราก็สั่งกล่องพวกนี้มานะครับเขาเรียกว่ากล่องเปล่า external hard disk นะครับในเว็บไซต์มีขายนะครับผมนะฮะกล่องหนึ่งก็ประมาณ100-200ประมาณนี้นะครับเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับผมดีกว่าเราจะไปซื้อกล่องแพงๆเป็นพันนะครับผมถามว่าใช้งานยังไงนะครับผมยกตัวอย่างนะฮะผมเห็นไหมผมจะเขียนไว้นะครับฮาร์ดดิสก์ติดสีแดงนะครับก็คือมันไม่สามารถลง Windows ได้คือเสียนะครับแต่มัน เก็บข้อมูลได้นะครับเพราะว่าคอมมันยังเจออยู่นะครับผมก่อนอื่นเราก็เนี่ยฮะถอดออกมานะครับมันจะมีช่องเสียบ SATA นี่เขาเรียก SATA นะครับช่องเสียบเนี่ยฮะมันก็จะเหมือนกันนะครับผมมันใส่กลับกันมันใส่ไม่ได้อยู่แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็ต้องพลิกให้เท่า เหมือนกันนะครับแล้วก็ดันเข้าไปนะฮะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ปิดกล่องนะครับแต่ตอนนี้ผมจะไม่ปิดผมจะเปิดให้ดูนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะฮะผมก็จะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับผมยกตัวอย่างนะฮะอันนี้คือ ไมค์คอมผมนะ ไมค์คอมผมนะครับจะมีแค่2ไดนะเห็นไหมครับผมจะเสียบตัว external ที่เราทำเนี่ยฮะที่ประกอบไปนะครับเข้ากับคอมนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกเครื่องมันก็จะเจอเห็นไหมครับผม นี่ฮะฮาร์ดดิสก์นะครับผมเราก็สามารถใช้เก็บข้อมูลได้นะครับพวกนี้นะเดี๋ยวผมจะ format ทิ้งก่อนเพราะว่าเราจะไม่ใช้ข้อมูลมันแล้วเพราะว่ามันใช้ลง Windows ไม่ได้นะครับผมแต่เราสามารถใช้ก๊อปงานเซฟงานเราได้นะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยเราก็สามารถเอางานเราก๊อปมาวางไว้ยกตัวอย่างนะครับผมจะก๊อปงานเรางานมาวางไว้นะครับ สมมติงานผมสักงานหนึ่งโปรแกรมนี้แล้วกันผมจะ Copy นะครับผม อันนี้คือไดที่เราเสียบเข้าไปนะครับก็คือไอ้กล่อง external ตัวนี้นะครับผมเนี่ยของตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับที่มันเสียเนี่ยนะครับผมเนี่ยผมจะก๊อปงานนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องมันก็สามารถก๊อปงานได้ปกตินะครับ เห็นปะมันมีไฟล์โปรแกรมไฟล์อะไรต่างๆนะครับ นะไฟล์มันใหญ่ก็ใช้เวลานะครับ ผมประมาณนี้นะฮะเนี่ยเราสามารถใช้เก็บข้อมูลก๊อปงานเราได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวผมจะ cancel ก่อนไฟล์มันใหญ่ไปนะครับ เอาไว้เก็บงานเก็บรูปเราได้นะครับผม อย่างสมมติผมจะก๊อปงานผมสัก copy นะครับผม นี่นะฮะไดนี้นะ เนี่ย600กว่าจิกตัวนี้ครับผม เห็นไหมครับผมก็สามารถก๊อปงานมาเก็บงานไว้ได้เห็นไหมครับผมอันนี้คือข้อดีของเครื่องนะครับผมของตัว external hard disk นะครับที่เราแกะออกจากคอมพิวเตอร์ที่ช่างบอกว่าเสียนะครับผมเราก็สามารถเอามาใช้เก็บข้อมูลได้นะครับผม พวกนี้นะครับผมประหยัดนะครับมันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม ดีกว่าเราทิ้งเฉยๆนะครับผมเวลาเราเอาไปเปลี่ยนเราถามช่างได้นะครับ ว่ามันใช้เก็บข้อมูลได้ไหมนะครับ ถ้าช่างบอกว่าใช้เก็บข้อมูลได้นะครับผมเราก็ขอช่างกลับคืนมานะครับ ปกติช่างจะให้กลับนะครับ อย่างผมนะครับ ผมจะให้ลูกค้ากลับนะครับ แต่ตัวไหนที่มันใช้งานได้แบบนี้ผมก็จะแจ้งให้ลูกค้าบอกให้ไปซื้อกล่องแบบนี้นะครับ เอามาไว้เก็บข้อมูลนะครับผม ดูนะครับ ผมจะถอดออกนะครับ ผมจะถอดสายออกไดมันก็จะหายไปนะครับ เห็นไหมครับหายไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนลูกอื่นดูนะครับ ผม เอาลูกนี้บ้างนะฮะอันนี้ก็เสียผมจะเขียนไว้นะครับ มันเป็นแบตนะครับ ผมนี่นะดูนะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไปนะฮะ นี่แล้วก็ เสียบเข้าไปนะครับ ผม เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะขึ้นไดขึ้นมาครับ พวกนี้เห็นไหมฮะ สามารถใช้เก็บข้อมูลได้ปกติเลยนะครับ เห็นไหม นี่ฮะเอาไว้ใช้เก็บข้อมูลได้ปกติเลยนะครับ ผม ถึงมันลง Windows ไม่ได้แต่มันใช้เก็บข้อมูลได้นะครับ ผม นี่นะครับผม ใช้เก็บข้อมูลใช้เก็บงานเราได้ปกตินะครับ แค่มันลง Windows ไม่ผ่านเพราะว่าเวลาเราใช้งานในระบบปฏิบัติการนะครับ มันต้องรันผ่านตัวจานหมุนนะครับ ผมถ้าจานหมุนมันมีปัญหา มันก็ลงซอฟต์แวร์ลงโปรแกรมแล้วก็ทำให้มันอืดมันช้านะครับ แต่เราสามารถเอามาเก็บข้อมูลแบบนี้ได้นะครับ ผม อันนี้นะครับ ผมเพื่อนสมาชิกก็ลองดูนะครับ ผมถ้าเผื่อแบบ ฮาร์ดดิสก์ใครเสียเราไปเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ ขอช่างเขากลับมาได้นะครับ หรือสอบถามช่างนะครับว่ามันสามารถเก็บข้อมูลได้ไหมนะครับ ถ้ามันเก็บได้แล้วก็ซื้อกล่องแบบนี้นะครับ ผมเขาเรียกว่ากล่องเปล่า external นะครับผมกล่องเปล่า external hard disk นะฮะนี่ฮะสามารถสั่งในเว็บไซต์ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ